สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูลูกไก่นะครับ ไก่แจ้ ไก่แจ้ไก่ต่อ แม่นี้ไข่ดีมาก แล้วก็ฟักดีมาก ดูว่าจะได้ลูกกี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สามแล้วนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 หมดแล้วนะครับ ตัวแค่นี้นะครับ ตัวหนึ่งกำมือ ไม่คิดว่าจะฟักไข่ได้ขนาดนี้ เหลือลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่คืนให้แม่มันไปกกต่อ บรรดาเด็กๆ นี่ครับคือข้อดีของไก่แจ้ไก่ต่อ ไข่จะดก ไข่ดก ฟักออกเกินตัวครับ เดี๋ยวพามาดูอีกแม่นึง แม่นี้ก็รังเล็กนิดเดียว ดูความดกของไข่ ดูความดกของไข่ครับ ไก่ตัวนิดเดียว ให้ไข่ดกมากและให้ไข่ทุกวันนะครับ ไม่วันเว้นวันเหมือนไก่แจ้ตัวเล็กๆ นะครับ ดูรังนี้ครับ อันนี้เพิ่งไข่ ครับผม คลิปนี้พอแค่นี้ครับ